แฮมแฮมสวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ผมเช่นเคยครับในวันนะจ๊ะ วันนี้เรามาพูดถึงกิจกรรมที่กำลังจะเข้ามาใหม่เร็วๆนี้นะครับผมก็คือกิจกรรมร้านค้าพิเศษ แล้วก็กิจกรรมเอ่อแจกคัมภีร์ที่ระลึกนะครับผม สิบเอ็ด ปี สองร้อย ใบทุกคน โอ้โหแม่เจ้าเยอะนะอ่ารายละเอียดของกิจกรรมนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอุ้ยแต่ว่า หน้าตาของ scroll สิบเอ็ด ปีดูสวยดีนะ ผมชอบนะครับผมมาประมาณนั้นละกันนะครับอ่ะรายละเอียดของกิจกรรมกันนะครับผมก็คือกิจกรรมเนี่ยหลังจะเข้าหลังจากการอัปเดตนะครับผมในของเวลาของแต่ละเซิร์ฟเวอร์นะแล้วก็จะสิ้นสุดกิจกรรมเนี่ยในวันที่ แปด เดือน หก นะครับผมอ่ะอันนี้เป็นเวลาไทยเนาะเอ่อตอนสี่ทุ่มนะครับทุกคนโหนานมากนะนานนานนานประมาณเกือบเกือบสองเดือนได้เลยนะครับผมมารายละเอียดของกิจกรรมอันนี้ก็เป็นวิธีการรับเหรียญนะครับไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มจากต่างๆเอ่อ golem มังกร necro หรือแบบฟาร์มพวกเอ่อ hellhound ต่างๆเนี่ยคือมาได้ตัวของเหรียญหมดนะครับแล้วก็ได้รับคริสตัลใช้คริสตัลเนี่ยก็คือได้รับเหรียญเหมือนกันนะครับอืม ต่อไปครับกิจกรรมที่หนึ่งนะครับผมกิจกรรมร้านค้าพิเศษครบรอบ สิบเอ็ด ปีพบกับตัวของคัมภีร์ที่ระลึก สิบเอ็ด ปีนะครับและก็สินค้าต่างๆเนี่ยในการฉลองครบรอบ สิบเอ็ด ปี มันจะเป็นร้านค้าเหมือนคล้ายๆกับ Black Friday เพื่อนๆเป็นร้านค้ามาปุ๊บอย่างเงี้ยเราก็จะแบบสามารถที่ช้อปปิ้งได้ว่าเอ้ยไอ้ตรงเนี้ยซื้อคุ้มไหมแต่โดยภาพรวมนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแทบจะแบบการันตีเลยว่าไอ้ร้านค้าพิเศษ สิบเอ็ด ปีเนี่ยเป็นร้านค้าที่คุ้มมากๆถ้าใครที่มีตังค์หรือใครที่แบบมีเพชรเนี่ยคือคือจัดได้เลยนะครับผมประมาณนั้นละกันเนาะ <coughs> ต่อไปนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของคัมภีร์ที่ระลึก สิบเอ็ด ปีนะครับเราสามารถซื้อคัมภีร์ที่ระลึก สิบเอ็ด ปีได้นะครับผมซึ่งตัวของคัมภีร์เนี้ยสามารถ summon นะครับ monster ได้ห้าธาตุเลยนะครับทุกคนโอ้โหแม่เจ้า summon ได้ห้าธาตุเลยโคตรจะบึ้มนะครับผมอ่ะ ขั้นที่หนึ่งครับผมคัมภีร์ที่ระลึก สิบเอ็ด ปีนะครับหนึ่งม้วนบวก mana นะครับอีก สิบเค ก้อนนะครับซื้อสูงสุดได้ทั้งหมด หนึ่งร้อย ครั้งนะครับผมซึ่งใช้เหรียญในการซื้อเนี่ยยี่สิบ เหรียญนะครับแล้วก็ขั้นที่สองครับก็เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าใช้ตัวของเหรียญเนี่ยสูงสุดถึงสี่ สี่สิบ เหรียญในการซื้อนะครับซึ่งโดยภาพรวมเลยแล้วนะครับผมในการใช้เหรียญเนี่ยภาพรวมเนี่ยประมาณ น่าจะติต่างอยู่ที่ประมาณแถวแถว อู้เยอะนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมคูณตัวเลขก่อนอันนี้ยังไม่ได้นอนนะครับตัวเลขก็อาจจะแบบงงๆหน่อย โอเค โอ้เป็นพันเลยเหรอเยอะนะ <laughs> สองพันเหรียญเลยอะทุกคน คืออย่างอันแรกเนี่ยเรา หนึ่งม้วนเนี่ยเราจะได้เราจะใช้ยี่สิบเหรียญเนาะในการซื้อใช่ไหมถ้าแบบตัวของแบบหนึ่งร้อยม้วนเราก็ใช้ สองพัน เหรียญเออถ้าอีกตีต่างเป็นหัวข้อที่สองเองอ่ะก็จะใช้ สี่พัน เหรียญโหรวมๆกันก็ หกพัน เหรียญแต่ว่าผมว่าฟาร์มแป๊บเดียวเหรียญมันไม่ได้ drop ยากมากแต่ว่าเพชรเราจะมีพอหรือเปล่าแค่นั้นแหละนะครับประมาณนั้นละกันเนาะอืมก็เอ่อตัวของ คัมภีร์สิบเอ็ด ปีเนี่ยแจกเยอะมากนะครับสองร้อย สองร้อย อันนี้เยอะจริงๆนะครับผมทุกคนแล้วก็ที่สำคัญคือมีโอกาสเปิดได้ห้าธาตุหลักเออแบบห้าธาตุเลยซึ่งถือว่าถือว่าดีนะครับบางคนดวงดีๆได้แสงมืดมาแบบไอดีแจ้งเกิดได้เลยนะครับผมมาต่อไปครับไอเทมพิเศษฉลองครบรอบ สิบเอ็ด ปีนะครับผมอันนี้เป็นไอเทมพิเศษนะครับผม ชุด Cowgirl แสงนะครับผมฉลองครบรอบ สิบเอ็ด ปีนะครับอันนี้ห้าธาตุเลยไฟน้ำลมแสงมืดนะครับซึ่งใช้ ห้าร้อย เหรียญนะครับผมอ่าแล้วก็คูปองกล่องเวทมนต์นำโชคนะครับซื้อสุดซื้อซื้อสูงสุดได้สองครั้งซึ่งเออซึ่งใช้ ห้าร้อย เหรียญนะครับผมท่าน skill summon นะครับสิบเอ็ด ปีนะครับผมห้าสิบเหรียญนะครับผมอ่าเอ่อตรีมนะครับผมพิเศษครบรอบ สิบเอ็ด ปีนะครับอันนี้ใช้ ห้าสิบ เหรียญนะครับคูปองนะครับผมเวทมนต์นำโชคนะครับสามารถซื้อแล้วก็ใช้ได้ถึงวันที่สี่เดือนเดือนห้านะครับเออเดือนเดือนเจ็ดนะครับเยอะมากนานมากนะผมอ่ะอันนี้ก็เป็นธีมชุดน้อง Cowgirl นะครับสวยมากนะครับน่ารักมุ้งมิกนะครับอันนี้เป็นตัวของแท่นสิบเอ็ดปีนะครับผมอ่ะ ทำไมรู้สึกว่าแท่นสิบเอ็ดปีดูไม่ค่อยอลังการสักเท่าไหร่วะ <laughs> ไม่รู้ดิเออแล้วก็อันนี้เป็นตรีมครบรอบสิบเอ็ดปีนะสวยมากเลยนะอืมอาร์ค <laughs> อาร์คนี้ตัวตัวมีมนะตัวมีมนะครับผมอ่ะ เอ่อกิจกรรมที่สองนะครับผมร้านค้า step ครบรอบสิบเอ็ดปีอันนี้ก็จะเป็นแบบ step เป็นขั้นไปเนาะว่าแบบเอ้ยปลดล็อกยังไงหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับผมอ่ะ เอ่อคัมภีร์ครบรอบสิบเอ็ดปีนะครับผมหนึ่งร้อยม้วนนะครับผมจะถ้าเราซื้อครบเนี่ยมันจะเป็นการปลดล็อกร้าน rune พิเศษนะครับผมอ่ะซื้อครบหนึ่งร้อยห้าสิบ เอ่อ scroll เนี่ยก็จะเป็นการปลดล็อกร้านค้าพรีเมียมนะครับสองร้อย scroll ครับก็จะเป็นการปลดล็อกร้านไอเทมโบนัสนั่นเองครับผมอ่ะ ร้าน rune พิเศษเนี่ยก็จะมี rune แบบให้เราเลือกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ rune ที่แบบในตำนานนะครับสามารถเลือกหมายเลขได้หมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขหกนะครับผมอ่ะซึ่งเลือกได้ประเภทละหนึ่งชุดนะเออหนึ่งชุดเออชุดอะไรเนี่ยเราสามารถเลือกได้สูงสุดสิบครั้งก็พูดง่ายคือเป็นหนึ่งเซตเออสิบเซตนั่นเองนะครับซึ่งสามารถใช้เหรียญเนี่ยห้าร้อยเหรียญนั่นเองนะครับเออหินลับตำนานนะครับผมเลือกได้สองก้อนนะครับซื้อสูงสุดได้สิบอันนะครับใช้เหรียญในการแลกเนี่ยสามหมดสามร้อยเหรียญนั่นเองนะครับเอ่อหินอัญมณีนะครับผมเลือกได้สองก้อนนะครับสูงสุดได้สิบครั้งนะครับแล้วก็ใช้เหรียญสามร้อยเหรียญนะครับแล้วก็หินหลอมซื้อสูงสุดได้ห้าครั้งนะครับแล้วก็ใช้สองร้อยเหรียญนั่นเองนะครับอืมประมาณนั้นละกัน <coughs> ต่อไปนะครับในโหมดของร้านค้าพรีเมียมนะครับร้านค้าพรีเมียมก็มี scroll ตัวของ scroll รวมธาตุนะครับซื้อสูงสุดได้สองครั้งใช้พันเหรียญนะครับผมอ่ะแล้วก็ตัวของ scroll แสงมืดหนึ่งม้วนนะครับซื้อสูงสุดได้สองครั้งนะครับใช้ห้าร้อยเหรียญนะครับคัมภีร์นะครับในตำนานนะครับหนึ่งม้วนนะครับซื้อสูงสุดได้สองครั้งนะครับผมใช้เหรียญอีกห้าร้อยเหรียญนะครับคัมภีร์เวทมนต์นะครับผมซื้อสูงสุดได้ถึงสองร้อยครั้งเยอะมากนะร้อยครั้งสองร้อยครั้งเนี่ยก็สองร้อยใบเลยนั่นเองครับใช้แค่ห้าสิบเหรียญเท่านั้นเองนะครับอืม ต่อไปครับผมร้านค้าไอเทมโบนัสนะครับอันนี้ก็จะมีพวก Demon เลโบมอนนะครับคิตตันเออก็คือเป็นเพชรนั่นแหละนะครับผมเออเหรียญตัวของเหรียญอีฟีหรือเหรียญโบราณนะครับผมเออเลโบมอนนะครับพลังงานหลุมมิตินะครับแอนเจลมอนนะครับผมพลังงานแล้วก็มานานั่นเองครับซึ่งตัวของ Demon เนี่ยเราสามารถซื้อได้สูงสุดถึงสามครั้งใช้สามร้อยเหรียญนะครับเลมอนนะครับผมสองครั้งนะครับผมใช้หนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญนะครับคิตตันนะครับหรือเพชรที่เราเรียกกันซื้อได้สองครั้งนะครับผมใช้หนึ่งร้อยเหรียญนะครับผมแล้วก็เหรียญอีฟีเนี่ยสี่ครั้งใช้หนึ่งร้อยเหรียญนะครับเดมอนนะครับห้าครั้งใช้เจ็ดสิบเหรียญนะครับผมพลังงานหลุมมิตินะครับห้าครั้งใช้เจ็ดสิบเหรียญนะครับแองเจลมอนนะครับห้าครั้งนะครับผมใช้ห้าสิบเหรียญนะครับแล้วก็พลังงานหนึ่งร้อยหน่วยยี่สิบครั้งใช้หนึ่งร้อยเหรียญนะครับมานานะครับผมยี่สิบครั้งใช้หนึ่งร้อยเหรียญเช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปครับในหัวข้อที่สามนะครับผมร้านค้าไม่จำกัดนะครับสามารถซื้อ rune ฮีโร่และสินค้าต่างๆได้แบบไม่จำกัดเลยคือคุณจะซื้อเท่าไหร่ก็ได้นะครับผมซึ่งมันจะใช้เหรียญที่แตกต่างกันออกไปนะครับเออถ้าเป็น scroll ส้มนะครับผมจะใช้ สามสิบ เหรียญนะครับผมอ่ะ rune ฮีโร่นะครับผมหรือ rune ม่วงที่เราเรียกนะครับผมอ่ะจะใช้ ยี่สิบ เหรียญนะครับพลังงานใช้ หก เหรียญนะครับ mana ใช้ หก เหรียญนะครับผมเศษ rune ใช้ หก เหรียญครับแล้วก็สัญลักษณ์ต่างๆใช้ หก เหรียญถ้าพูดกันโดยภาพรวมเลยนะผมว่าถ้าใครที่ต้องการ monster ก็เป็นตัวของ scroll คุ้ม ถ้าใครที่ต้องการ rune ก็เป็น rune คุ้มนะครับประมาณนั้นละกันนะฮะกิจกรรมนี้ค่อนข้างแจกเยอะมากแล้วก็ดีมากๆด้วยนะครับใครที่แบบชื่นชอบก็ตามนั้นนะครับไปตำกันได้นะครับหนุ่มๆนะ